สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เพก็จะมารีวิวชุดจากเกม Identity V นั่นเองค่ะ ก็วันนี้จะมารีวิวเป็นแม่หมอนะคะ รีวิวเป็นแม่หมอนางชื่อจริงว่าอะไรนะ เราลืมชื่อไปแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดจากเพื่อนมิ้นของเรานี่เอง เอาบ้านกูเป็นที่ฝากชุดเลยทีเดียว <laughs> นะ ชุดมาอยู่กับชั้นสองชุดแล้วนะเอาละค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงชุดของเกม Identity V นะคะ ซึ่งเพก็รู้แหล่งมาเหมือนกันว่ามิ้นเขาสั่งมาจากไหนนะคะ โอเค แต่ใครสำหรับใครอยากจะเช่านะคะ สามารถทักได้ที่เฟซมิ้นกับเฟซเพที่จะขึ้นอยู่แถวๆสักไหนทุกที่นึงเนี่ยแหละ อันนี้เปิดเช่าอยู่นะคะ ก็สามารถมาเช่ากันได้นะคะ เอาละค่ะ ก็มาให้มาดู detail ชุดกันก่อนเลยนะคะ ขอเอาเป็น detail ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับตรงในส่วนของชุด เอ่อ ตรงผม Identity V เนี่ยที่เป็นร้านพร้อมส่งแบบส่งครบเซตนะ ผมเขาเนี่ยจะเป็นผมแบบปกตินะคะ แล้วก็เขาจะถักเปียมาให้ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือลูกค้าของมิ้นนะคะ เขาไปแก้ส่งให้แล้ว เพราะตอนแรกมันยุ่งมากเลย ถึงส่งมาหาเพจก็ยุ่งอยู่ก็เถอะ แต่มันคงอาจจะไม่ยุ่งเท่าตอนที่มิ้นเขาไปเจเฟสนะคะ คือมันจะเป็นแบบเปียแบบถักเปียเป็นผมธรรมดานะคะ แล้วถักเปียอย่างเงี้ย แล้วก็มัดมาทั้งผม ส่วนสำหรับไอ้เจ้าตัวที่เป็นสีทองอันนี้นะคะ แถมมาให้กับตัวชุดนะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็จะเป็นยางแบบ ยางธรรมดานะคะ แล้วก็จะมัดมารวบๆกันประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวพ็อปที่อยู่บนหัวเพนะคะ ก็จะเป็นพ็อปที่เป็น โซ่เส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีกระดิ่งอยู่สองอัน และเจ้าไอ้เจ้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นผ้าหนังนะคะ สีทองทองเฉยๆนะคะ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะคะ ตรงนี้จะเป็นเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกปัดสีเขียว แล้วก็ห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้ต่างหูติดติดนะคะ คือไม่ได้เป็นกิฟนะ เป็นต่างหูคล้องเข้าไปเฉยนะคะ ก็จะลำบากนิดนึงสำหรับไอ้เจ้าตัวต่างหูนะคะ ที่อยู่ข้างเพเป็นต่างหูแบบหนีบนะคะ ไขลานหนีบเหมือนที่เราเคยรีวิวไปกับ แอสโทโฟ นะคะ ต่างหูมันดูงองแงงมากเลยอะ <laughs> เออ แต่มันก็ได้แค่นี้แหละเนาะ เพก็ถือว่าเออ มันก็ดีอยู่ ดีอยู่ ยังโอเคอยู่ มีสองข้างนะคะ ถึงแบบบางทีถ่ายรูปแม่งจะไม่เห็นก็ตามทีนะคะ ก็ทำนองนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเจ้าตัวที่มีปัญหาที่สุดเวลาใส่ชุด คือไอ้หงอนแมลงสาบตรงนี้ของมันนะมันแบบ มันช่างมีปัญหาเหลือเกิน หรือที่หลายๆคนจะเรียกกันในนามว่าหงอนแมลงสาบ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขานะคะ คือนางเป็นนักบวชที่แบบว่าเป็นนักบวชที่บูชามารเนี้ยนะ ก็เลยแบบมีดีไซน์มาอย่างนี้เลย ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันหนักมากเลยทุกคน แล้วแบบ คือเวลามันใส่ปุ๊บมันจะค่อนข้างเลื่อนลงอยู่อย่างเงี้ย คือมันก็ไม่โอเคอ่ะ ฉันแต่งคอตัวอะไรก็ไม่รู้ว่านี่ฉันเป็นแมงสาบหรือไงเนี่ยนะ แล้วเจ้า แล้วเจ้าสำหรับตัวข้างๆเนี่ยจะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าแล้วก็เป็น เออเป็นผ้าหนังนะคะ ผ้าหนังเทียม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะ อ่ะ จะพยายาม คำคำ detail ให้ดูทั้งที่ก็ไม่รู้หรอกคืออะไรนะ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวที่เป็นผ้าด้านนอกนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่ว่าเป็นผ้ากำมะหยี่ที่แบบว่าเป็นผ้ากำมะหยี่สีแบบออกแดงนะ มันไม่ได้แบบเหมือนร้านหนึ่งทับสามนะคะ อันนี้ร้านเป็นร้านนี้เป็นร้านครบชุดนะคะ คือซื้อรวมๆแล้วมันถูกอะนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็เจ้าตรงนี้เนี่ยที่เป็น เจ้าตัวเจ้าตัวที่แบบว่าเห็นอยู่ในเกมเนาะ มันก็ จะเป็นแบบว่าเป็นผ้าหนังนะคะ สีทอง ส่วนสำหรับเจ้าตัวเสื้อเนี่ย เจ้าตัวเสื้อที่เขามีให้เรานะคะ คือเจ้าตัวเสื้อมันมีเนี่ย มันแหวกตรงนี้ด้วยนะ แต่พอดีเพใส่เสื้อในสีดำเนี่ยเลยจะไม่เห็นนะคะ แล้วก็ไอ้จะมีไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เอาไว้ ใส่เป็นสายเสื้อในนะคะ แบบว่าเป็นเสื้อในใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เพเห็นต่างประเทศเขาทำอยู่ค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ยังลืมไปนะคะ ไอ้เจ้าตัวเสื้อคลุมอ่ะ มันตัดแยกออกจากชุดดำที่ทุกคนเห็นนะ คือเจ้าตัวเสื้อคลุมเขาก็มีการแบบ สกรีนลายนะคะ และสกรีนลายของเขาไม่ได้ง่ายๆนะทุกคน คือแบบสกรีนลายของเขามันแบบวิ่งวิ่งวับวับวิ่งวิ่งวับวับมี glitter ให้เรา แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้เป็น เออเป็นเม็ดพลาสติกปลอมนะคะ ซึ่งแบบว่าเออดูดูล้ำค่ามีเป็นสองด้านนะคะทั้งสองด้านเลย แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้หลายๆคนอาจจะงงนิดนึงสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวตะขอติดนั่นเองค่ะ ซึ่งเอาจริงๆว่ามันมันง่ายมากเลยนะในการติดคือแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบเม็ดพลาสติกโง่ๆธรรมดาธรรมดาคือแบบ ง้างมันออกมา เพไม่แน่ใจง้างเกิดบ้านไหนวะเออง้างจากสักด้านเนี่ยแหละ คือเราต้องพยายามนิดนึง นี่มันจะง้างแค่นี้แบบง้างปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บอ่ะมีง้างแค่นี้ปุ๊บแล้วก็ติดเลยนะ ตัวชุดตัวนี้นะคะแล้วคือแบบด้วยความที่ว่าแม่หมอมันอลังการมันก็จะไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนมันจะมีด้านล่างอีก คือจะเป็นจะเป็นแบบเออเป็นพวกแบบเออเม็ดพลาสติกปลอมแล้วก็เออเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นเหมือนโซ่ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไอ้เจ้าตัวชุดเนี่ยข้างๆจะมีเก็บ detail นะคะเป็นเหมือนลายขาดของเออในตัว Identity V ตัวสำหรับตัวปลายกระโปรงเนี่ยก็จะเป็นรอยขาดขาดวิ่นวิ่นเหมือนไอตัวเกมเหมือนกันค่ะแล้วก็สำหรับตัวรองเท้าเนี่ยรองเท้าเขาทำมาสวยมากเลยเจ้าตัวของ เอ่อตรงขาเนี่ยอันนี้เขาทำแยกมานะคะซึ่งเพใส่ไม่ครบมาเพไม่รู้จะใส่อะไรอีกอะ <laughs> มันเยอะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นพ็อปในเกม Identity V นะคะซึ่งเป็นพ็อปของเออนักบวชของเรานั่นเองนะคะจะเป็นอีกงเวทที่แบบปักปุ๊บปึ๊บย้ายทะลุได้นะคะทำนองนี้นะคะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเพไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเพรู้สึกว่ามันมันมันจะเป็นไม้ก็ไม่ใช่มีเป็นตัวของแว่นตาด้วยนะคะแต่เพไม่แน่ใจว่ามันส่งแว่นตาหรือเปล่าหรือมันไม่มีตั้งแต่แรกนะสำหรับด้านหลังก็นะ ด้านหลังไม่ก็มีแบบเป็นสกรีนนิดนึงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ นะ ชุดเนี้ยนะคะชุดที่เพที่เพใส่เนี่ยมันชุดไซส์ M นะคะเอ้ยเป็นชุดชุดที่เพใส่เนี่ยเป็นชุดไซส์เล็กสุดของร้านนะคะก็คือไซส์ S ซึ่งมันก็หลวมกว่าตัวอีเพอยู่ดีนะคะอืมเสียใจ ยืมชุดใครมาแล้วก็หลวมหลวมยุบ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 ตลอดเพถึงแบบว่าส่วนใหญ่จะชอบซื้อชุดเองมากกว่าเพราะเวลาซื้อชุดเองมันสามารถมานั่งเย็บเข้าเย็บออกได้นะคะมันก็รู้สึก easy นิดนึงนะเอาละค่ะก็วันนี้ต้องขออภัยนะคะที่อาจจะแต่งแม่หมอออกมาดูหล่อ หล่อไหมล่ะ <laughs> เอาล่ะก็นะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็พยายามแต่งแม่หมอได้ดีที่สุดแล้วแต่รู้สึกเฟลนิดๆเพราะลองใช้วิธีการแต่งแม่หมอเป็นแนวแบบปรมาจารย์ลัทธิมันก็คือเว่ยอู๋เซียนที่เราแต่งในคราวที่แล้วแต่แค่ใส่สีทองก็ไปเยอะหน่อย นะก็จะเห็นในกีตาร์ว่าแบบว่าเอ้ยสีทองมันจะเยอะหน่อยแต่ว่ากล้องมันเห็นไม่ชัดหรอกกล้องมันจะเบลอๆนิดนึงแล้วก็สำหรับคอนแทคเลนส์ที่ซื้อมานะคะเป็นคอนแทคเลนส์ของประเทศไทยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นยี่ห้อไว้สำหรับใครอยากไปซื้อตามนะคะเพราะสีมันดูแบบชัดมากอะ รอบนี้นี่เลือกแบบไม่ได้กะคะเนอะไรมากมายนะ แต่เพยังไม่ค่อยโอเคกับปากเท่าไหร่นะคะเพรู้สึกว่าปากมันน่าจะแดงได้มากกว่านี้แต่ว่าขอโทษที่กูซื้อสีจากเซเว่นมันแดงได้แค่เนี้ย <laughs> ต้องทาจำย้ำและย้ำอีกหลายๆรอบเพจำได้ว่าตอนที่เพคอสโคกาลาสุมารุอ่ะมันจะมีลิปที่สีแดงกว่านี้อีกแต่เพหาลิปยี่ห้อนั้นไม่เจอแล้วนะคะในประเทศไทยใครที่แนะนำลิปสีแดงแดงแจ๊ดๆได้ช่วยกรุณาแนะนำหน่อยแต่ไม่เอา lip tint นะคะทุกคนเพใช้ lip tint ไม่ได้ใช้ lip tint แล้วติดฟันตลอด เอาละค่ะก็สำหรับการรีวิวแม่หมอเนี่ยก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายซื้อเลยเด้อ ใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กด subscribe ได้อย่างเต็มที่นะ